มาอัปเดตเรื่องราวราคาทองคำเช้านี้กันแบบเร็วๆเลยนะ เรื่องที่หลายคนจับตาดูกันอยู่ทุกวัน มาดูกันเลยว่าตัวเลขที่ประกาศออกมาล่าสุดเป็นยังไง แล้วมีอะไรน่าสนใจบ้าง เอาละ ก็อย่างที่รู้กันว่าตลาดทองคำนี่เขาไม่เคยหยุดนิ่งกันจริงๆ นะ อย่างเช้าวันที่ 24 ธันวาคม 2568 นี่ก็เหมือนกัน มีการปรับราคาให้เห็นกันตั้งแต่เปิดตลาดเลย ใช่ คือเปิดวันมาก็มีการเปลี่ยนแปลงให้เราได้เห็นกันทันที ซึ่งก็นับว่าเป็นสัญญาณที่น่าสนใจมากๆ เลยสำหรับภาพรวมของตลาดในวันนี้ และนี่คือไฮไลท์ของเรื่องทั้งหมดในเช้านี้เลย ตัวเลขสำคัญที่ว่าเนี่ยมันคืออะไร ข่าวดีอย่างแรกเลยก็คือ ทิศทางของราคาในเช้านี้เป็นการขยับตัวสูงขึ้น ซึ่งก็น่าจะเป็นสัญญาณที่หลายคนรอคอยกันอยู่ และตัวเลขก็คือ บวกขึ้นมาถึง 250 บาทต่อบาททองคำเลยทีเดียว นี่เป็นข้อมูลอัปเดตครั้งแรกสุดของวันเลยนะคะ ตอน 9 โมง 10 นาที จากสมาคมค้าทองคำ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นวันที่ค่อนข้างแข็งแกร่งมากเลย แล้วพอราคาบวกขึ้นมา 250 บาทแบบนี้ มันกระทบทองแต่ละแบบไม่เท่ากันใช่ไหมล่ะ เรามาลองดูให้ชัดๆ กันเลยดีกว่า ระหว่างทองคำแท่งกับทองรูปพรรณ ถ้าเราดูที่ทองคำแท่งก่อนเลยนะคะ ความบริสุทธิ์ 96.5% เนี่ย ราคารับซื้อคืนจะอยู่ที่ 66,100 บาท ส่วนราคาขายออกอยู่ที่ 66,200 บาท คือส่วนต่างไม่เยอะมาก แต่พอขยับมาเป็นทองรูปพรรณปุ๊บ ดูสิ ราคารับซื้อจะลงมาหน่อย อยู่ที่ 64,778.68 บาท แต่เวลาขายออกนี่สิ ไปที่ 67,000 บาทถ้วนเลย ที่มันต่างกันเยอะแบบนี้ ก็เพราะว่ามันมีเรื่องของค่ากำเนิด หรือค่าฝีมือในการทำลวดลายต่างๆ บวกเข้าไปด้วยนั่นเอง เอาล่ะ พอเราเห็นตัวเลขทั้งหมดนี้แล้ว คำถามต่อมาก็คือ แล้วไงต่อ ตัวเลขพวกนี้มันหมายความว่ายังไงสำหรับเราๆ ท่านๆ ล่ะ คือจริง ๆ มันมองได้สองมุมเลยนะ สำหรับฝั่งที่มีทองอยู่ในมือแล้วอยากจะขายเนี่ย ราคาที่สูงขึ้นแบบนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นจังหวะที่ดีเลยล่ะ แต่ถ้ามองกลับกันสำหรับฝั่งที่กำลังคิดว่าจะซื้อเก็บ ก็อาจจะต้องคิดนิดนึง เพราะนั่นหมายความว่าต้นทุนในการซื้อวันนี้มันสูงขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง และนี่ก็คือภาพรวมราคาทองคำทั้งหมดในเช้านี้ค่ะ คำถามสำคัญที่น่าจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันก็คือ การเปิดตลาดมาแรงขนาดนี้ มันจะเป็นแค่พลุที่จุดแล้วก็ดับ หรือว่ามันจะเป็นสัญญาณบอกเทรนด์รอบใหม่กันแน่ และตัวเลขนี้จะเปลี่ยนการตัดสินใจซื้อขายของใครหลายๆ คนในวันนี้หรือเปล่า ก็น่าติดตามกันต่อไป